ระเบิดแฮกระเบิดแฮก
เหลือ30เลย
บอกแล้วไม่เชื่อเลย เอาดิน็อต เพื่อนเปิดแล้ว
วางนะ
วางคนนึงวาง
ตัดหลุมตัว
เจ็บเลย
ห้องเล็กเลย
อย่าเพิ่งวาง
เล็กเข้าห้องใหญ่ไป
โอ้ยหลุม
ห้องเล็กมาแล้ว
อุ้ยแม่งเจ็บหมดเลยไอ้เหี้ย
บอกหลุมผมไม่มีใครฟังเลยหลุม
ผมยิงห้องเล็กอยู่โทษที
แล้วตาแรกให้แห่บีก็ไม่เชื่อ แผนที่เคยทำมาดีอยู่แล้ว
บีได้วะ แล้วป๋อมบอกเอโอ้โอ้
อย่าดื้อดิ
ตามก็เคยบอกไว้แล้วตาแรกแห่บียังไงก็ไม่ทัน
อ้าว เฮ้ยหลุด
ไม่เกี่ยวหรอกเอาแล้วแต่เรา
ทำไมเกิดช้าวะ เน็ตไม่ดีเนี่ย
เอาน็อตไปไหนอะ
เอาไปไปบี
เดี๋ยวเราควันจ้างแล้วเนี่ย
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
เปิดระเบิด
ระเบิด
ทำช้า
หลุมตัว
หลุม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 
หลุมหลุม คอย
ช้าไม่ได้ต้องเร็วว่ะเอ
เหลือคนเดียวเนี่ย
เอาไว้
ใช่ใช่ใช่
ไป ถ้าจะออกออกเลยไม่ต้องหยุดรอ
ต้องแห่เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวผมมันยิงไม่ตายวะ
เอ้ยวิ่งไปวิ่งไปแล้วไปหยุดรอเหมือนรอมันมา
ต้องเอาไว้
ไวเลยต้องไวเลย
ถ้าจะออกก็ออกไป
ช้าไม่
ครับปา
เอาเลย
ได้อ่ะ
ระเบิดดักไว้มั้งเนี่ย
ตัวไอโอมกระตุก
ไม่ตุกนะ
เอาดิ
โอ้แม่งเอ้ยโดนเฟิร์สไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ตัวนึงอย่างเจ็บอ่ะ
นี่เราจะเจาะเข้า
โอ้โดนยิงตูดอีก
อย่าหันหลังให้มันดิห้องเล็กอะระวัง
ตัว ตัว สองตัวห้องเล็กสองตัวเลย
ห้องเล็กหมดเลย
ไฮห้องเล็ก
ห้องเล็กหมดเลยไฮ
ไฮทำอะไรเนี่ยไฮ
ให้ทำอะไรวะ
เอายังไม่ได้วางเลย
ยังดิ
ยัง
ยัง
ก็บอกยังไม่ได้วาง
บอกห้องเล็กเมื่อกี้สองตัวเอาตามเตไปก็ได้เนี่ย
กูนึกว่าวางแล้ว
ยัง
ยัง
ถ้าเมื่อกี้มึงตามเตไปชนะแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็กูนึกว่าวางแล้ว
โอ้โหถามตูด
ดีๆอย่าเล่นอย่าเล่นระวังระเบิดแฮกระวังระเบิด
จะออกเลย ถือปืนโอ้
ได้แล้วตัวนึงเร็ว
หลุมไม่เอาเนี่ย
โอ้ย
ห้องเล็ก
ตัวหลุมหลุมหลุม หลุมมีป่ะ
สามแยก
เอาแป๊บนึงเอาตัวหน้าหลุมได้ก่อนตัวหน้าหลุมให้ได้ก่อนอ้าววางวางวางเข้าหลุมหลุมหลุม
วางวางวาง วาง หลุมหลุมหลุม
หลุมขึ้นมาแล้ว
เล็กตัวห้องเล็ก
ห้องเล็กหลุมห้องเล็ก
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
บุกไม่เข้านี่แย่แล้วเนี่ย
บุกเข้าแต่ซ้ำมัน
ทับกันไม่ได้อ่ะ ติ๊กไปไหนอ่ะ
เอาแล้วเอทำแล้วติ๊กขึ้นดิ เพื่อนทำแล้วเนี่ยห้องเล็กไปเอาดิ
เนี่ยห้องเล็กห้องเล็กอ่ะ เนี่ยห้องเล็กได้แล้วเนี่ย
แยก
ห้องเล็กอีกตัวนึง
ห้องเล็กเอา
กูโดนหลุมยิง
เนี่ย
โอเวอร์สามแยก
ตัวท้ายหลุม
วางบี
วางบีติ๊กไอ้น็อตถอยมาน็อต
Bomb has been planted.
ขึ้นห้องสองคนเลยก็ได้มั้ง
ขึ้นห้องไปอยู่ด้วยกันดิขึ้นห้อง
แก้เกมให้ได้เกมให้ได้โธ่ ไหวอยู่แล้ว
รอยิงพร้อมกันเลยดีกว่าป่ะ
มาแล้ว
เออรออยู่เนี่ยแค่นั้นแหละ
มาแล้ว
เอา5-4ดิ
ตีกลับมาให้ได้เมื่อวานได้เมื่อวานมันยังทำเราได้เลย บีนะบีนะ
ล่อเอก่อน
ชิบหาย
ตามซับด้วยนะ มาแล้วเนี่ยมันบวกมาเนี่ย
สะพานมีสะพานปาระเบิด
หลุมอมขึ้น หลุมอมขึ้น
หมุนหนึ่งหมุนตาย
หมุนตาย
ระเบิดห้อง แยกแยกตายเออห้องเล็กออกดิออกดิ
สวย เนี่ยหลุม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 บีหลุม ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กช่วยเพื่อนหน่อย
วาง
โอ้ยสามแยกสองตัว
วางนะวางเอนะ
สามแยกสองเข้าห้องใหญ่ไป
สามแยกสองตัวสามแยกสามแยกสอง
อย่าดื้อ
สามแยกสอง
Bomb
ซากนะ
planted.
สามแยกสอง
แก้เกมให้ได้ฮะอย่าไปตามเกม
ถ้าก็เข้าห้องใหญ่ไปดิติ๊กจะบวกทำไมล่ะ
ปอมฟ้าเสียงหลุมไม่ด้วย
ได้ดูหาอยู่
ให้ไปยืนที่ดีอยู่นี้ปะ
ห้องเล็กมาตัว
เอระวัง
ไปยืนที่ดีๆอยู่นี้ปะ สวย
เล็ก
รอพอ
ตัว
อีกตัว
พอพอ
หนึ่งห้องเล็กห้องเล็กตัวหนึ่ง
พอพอพอ
เออ
สวย
ใจเย็นหน่อย
ใจเย็นใจเย็นไป
ใจเย็น
ไปเล่นบีมั่งวะ เล่นแต่เอแม่งจำไม่หมด
ไปเลย
ล่อเอกัน
บีเพื่อนขึ้นแล้วบีเพื่อนขึ้นแล้ว
นี่วางได้แล้ว
ตัวเอ
บีขึ้นบีขึ้น
มาเร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตัวเอ
ขึ้นแล้ววาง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 แล้ว
ห้อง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 ทางลงห้อง
ขึ้นห้องไป
เฮ้ยอมวางแล้ว
ขึ้นห้องไปแล้ว
ขึ้นห้องดิ วางแล้ววิ่งออกไปดิ
ก่อนรอผมก่อน
ยิงอยู่
เฮ้ยมาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
สามแยกมาตัวนึงเจ็บ
สามแยกสามแยกหนึ่ง
นี่อยู่นี่มุมนู้น
ไม่มีใครขึ้นห้องเลยเหรอเกิดตายหมดนี่แย่แล้วเนี่ย
ขึ้นมาสามสองตัวแล้วตรงบอมอ่ะขึ้นมาแล้ว ตัว ระวังเช็คห้องลงมาข้างหลังนะ
เฮ้ยไกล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 ฝั่งไกล
โอมหนีขึ้นห้องนั่นบ้าแล้ว
ไม่เป็นไรติ๊กฝั่งไกล
ถนนติ๊ก
ถนน
พี่บอกให้ขึ้น
โทษโทษโทษ
โอ้ ย
จะขึ้นยังไงพี่ป๋อมมันดักสองทางใครโอ้โห
ฟังปะ มัน ตั้งแต่ตอน
Bomb defused.
วางแล้วอะ
Blue team win.
พอวางไม่มี ใครขึ้นเลยอะ